แล้วพี่น้อง
นี่อย่างนี้แม่
บักม่วงกวน
อืม
แม่เฮ็ดเองสะอาดแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะใส่แต่เกลือ
มันคือหวาน
มันมันหวานของบักม่วง
คน
โอ้
บักม่วงน้อยบักม่วงกะล่อนบักม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ เอฟ ซี ไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วก็แม่หน่องทำเองสะอาดอร่อยนะคะ
อืม
แม่หน่องเราเป็นคนละเอียดอยู่แล้ว
ค่ะ
แม่ไม่มาเฮ็ดแต่ แม่มาแม่มาหาลูกยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่โมงไม่เฮ็ดแล้วเอาเวลาไปเฮ็ดนี่
โอ้ยเห็ด มาหา
แม่หน่องจะ
แม่เอาเวลาไปเฮ็ดนี่
เจ้าซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งติดติดไป
ลูกว่า เอฟ ซี ถามมาอ่าแม่หน่องบ้านอยู่ใกล้บ้านผู้ใหญ่บ้านพี่แดนเหรอคนละฝั่ง
เดี๋ยววันเที่ยง ยี่สี่กันเนี่ยกินกับสตีมคอนโดอีก
วันที่ยี่สิบสี่อยากกินอย่างบอกแม่
เฮ็ดเองเขาเฮ็ดเองแม่เขาเฮ็ดเอง
ให้เขาเรียนรู้ใช้ชีวิตอืม
เขาเฮ็ดเองที่ที่หนัก เขาเฮ็ดได้กินเอง
อย่า อย่าลืมนะยังไม่ได้บอกลงอะไรให้แม่เลยนะวันที่ยี่สิบสี่ ไก่หอดมือแล้วนะ
เออเขาพูดที่รอฟังบ้านเรา
เอาเจ้าของท่านได้ลงให้แม่เลย เอาบอกเพื่อนรวดนี่ทางนี้นะ
วันที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะเจอกันที่ชาลักคอนโด
เออ
อืม
พาลูกๆโตเกียวบอกเพื่อนนะ
ไปหมดทุกคนจ้า ว่าเขาบอกไปเรียกของเมืองมันขึ้นเขาบอก
บอกว่า
อืมเขาบอกอะไรสุดอยู่
แม่ไปอยู่ใส่มา
อยู่บ้านละ
เหมือนพระว่าพระวงอะไรบางอย่างไหม ไอ เพิ่นเป็นห่วงลูกชายลูกชายสิไปซีสาเกต
อีมาส่งลูกค้ายขึ้นรถ
แมนบ้านอยู่ไกลกันจ้ามักม่วงกวนลูกชายกำลังเตรียมตัวสิไปศรีสะเกษเพิ่นเลยเฮ็ดมาเพื่อสองกองอยู่เดี๋ยวชิมเดี๋ยวผ่านหนูก่อนสิปรุงผสมป่ะนี่ เขาต้องผ่านก่อนก่อนนี่อาหารสิฮอดลูกข่อยเนี่ย
<laughs> แม่นอง อันเฮ็ดบักม่วงกวนแล้วแล้วก็อยากให้แม่นกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้คิมลูกชายสิเดินทางไปทำงานแม่นองเลยสิมาให้กำลังใจส่งลูกขึ้นรถแล้วก็เอา
หวาน แม่ใส่น้ำตาลเหรอ
มะม่วง ไม่ได้ใส่น้ำตาล
อืม
อยู่ในนี่มีบักม่วง
หวาน หวานจากผลมะม่วงเองอืม
บักม่วงน้อยบักม่วงกะล่อนบักม่วงน้ำดอกไม้
อืม
อันนี้คือเป็นความหวานของมะม่วงใส่แต่เกลือค่ะ
หวาน
ใส่เฉพาะเกลือ
ให้เบิ่งใกล้ๆอืม
นี่ค่ะ เอามาฝาก
และสาสานี่แหละแม่น้อง
ลูกชายแล้วก็จะมารอส่งลูกชายขึ้นรถไปทำงานจ้า
อืม ผ่าน ผ่านจ้ะอาหารทุกอย่างต้องผ่านข่อยก่อน
ต้องพัดต้นห้องเดี๋ยวจะโดนรอบโป่งไว้จน
ต้นหอม เพราะว่าบ่หูเอาไผ่อย่างมาให้เนี่ยเขาต้องกินก่อนถ้าคอยเป็นมีอาการแปลกๆแสดงว่าลูกเขาจะกินบ่ได้อันนี้ผ่านจ้ะ
ผ่านจ้า
ขอบคุณมากค่ะแม่น้อง
สวัสดีค่ะเดี๋ยวรอส่งลูกชายขึ้นรถจ้า นี่แม่หน่องมากับลูกชายเด้
เอ
อ น้องนนท์นะคะ ลูกชายคนใหญ่ของแม่หน่อง แม่หน่องมีลูกชายอยู่สองคน อ่ามีมีลูกสองคนลูกชายน้องนนท์นี่เป็นคนใหญ่น้องแนนนี่เป็นคนน้อยค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ลูกชายมายามค่ะ เอฟ ซี พอดีแม่หน่องอยู่บ้านสวนน้องนนท์กับน้องแนนพากันอยู่บ้านในเมืองวัยรุ่นเนาะพี่น้องมักอยู่ไกลเซเว่นแม่หน่องเป็นมักอยู่กับธรรมชาติมื้อนี้ลูกมากินข้าวนำดีใจหลายเด้อมีหมูกินข้าวบัดนี้เอามาเบิ่งมื้อนี้แม่หน่องเฮ็ดแนวกินหยังสู่ลูกกิน เฮ็ดแนวกินง่ายๆลูกชายก็เป็นคนกินง่ายๆค่ะ เอฟ ซี ทอดปลาทูจ้า ปลาทูนะคะตัวใหญ่ๆเลย ไข่เจียวจ้าไข่เจียวเด้อ ไข่เจียวเราอีหยังบัดนี้
ยำปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋องลูกชายเรามักค่ะนี่เพิ่นมักกินง่ายๆค่ะ
เนี่ย
เอฟ ซี กินง่ายๆยำปลากระป๋องอันนี้ผัดกะเพราจ้า อันนี้ตำบักฮุงขาดบ่ได้พี่น้องตำบักฮุงเปีย
เป็นตาแซ่บครับ
อันนี้ผักจ้าผักสดๆเลยนะคะจากสวน
สดสด จากสวนแม่หน่องเลย
กินข้าวแล้วกะบักม่วงกวนจ้ะนี่บักม่วงกวนเป็นตาแซ่บบ่ เอฟ ซี มื้อนี้ลูกชายมากินข้าวกับแม่ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ทางบ้านบ่ทันได้กินข้าวมื้อนี้เป็นวันหยุดของหลายๆคนแม่น้องก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะพักผ่อน ให้มีความสุขอยู่บ้านกินข้าวก็ให้แซ่บเดินทางไปไสไกลปลอดภัยเด้อ ลูกชายฝาก อ่า บอกกับ เอฟ ซี แหน่เดี๋ยวนี้เฮ็ดโครงการบ้านโครงการเกษมสุขอยู่ไสแน่แนะนำ เอฟ ซี นะลูก
อ๋อ ครับก็มีอยู่โคกบ้านโป่งครับก็มีทั้งบ้านเดียวทั้งทาวน์โฮม ก็เดี๋ยวหาสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวสิฝากแม่หน่องโพสต์เพจไว้ในในกลุ่มแม่หน่องนะครับผม ได้ฝากติดตามนำ
ลูกชายแม่นองกับลูกสาวแม่นองเฮ็ดโครงการหมู่บ้านจัดสรรคือโครงการหมู่บ้านเกษมสุขขอนแก่นเนาะแล้วก็มีเดนนี่เฮ็ดอยู่แถวบึงหนองโคดใกล้ๆกับโรงเรียนบาดโคกฟันโป่ง ตอนนี้ก็กำลังเปิดจองเทิงบ้านเดียว อ่าเทิงเท่าหุ้มผู้ใดสนใจ ก็ติดตามเพจทักมาในเพจแม่หน่องก็ได้หรือเพจโครงการหมู่บ้านเกษมสุขก็ได้เด้อจ้าแล้วก็ ลูกชายนี่เพิ่นรับออกแบบน้ำเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดอยากออกแบบรีสอร์ทโรงแรมร้านกาแฟออกแบบบ้านออกแบบได้ทุกอย่างมันบ่ลูกชาย
ใช่ครับออกแบบได้ทุกอย่างเลย
ฝากด้วยนะคะผู้ใดอยากออกแบบติดต่อมาที่ลูกชายได้ลูกชายแม่หน่องเปิดเป็นบริษัท รับเหมาก่อสร้างรับออกแบบเขียนแบบหรอกกะเหตุโครงการหมู่บ้านเกษมสุขขายน้ำค่ะ
ครับ
ฝากลูกชายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยนะคะลูกชายแม่หน่องจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายมามากินข้าวนำกันจ้า